สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลายนี้กันนะคะ นี่สำหรับต่อดอกนะคะ ทำไหมเป็นวงก่อนนะคะ แบบนี้นะ จิ้มเข็มลงไป แล้วก็ทำ X ในวงนี้ แปดครั้งนะคะ แปดครั้งนะ พอได้แปดครั้งแล้วนะคะ ดึงปลายไหมฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็เชื่อมต่อกับหลักแรกเลยค่ะ นี่นะ จิ้มเข็มลงไปในโซ่แรกนี้เลยนะคะ แล้วก็ล็อกไว้แบบนี้ค่ะ โซ่หนึ่ง กั้นนะคะ แถวที่สองนะคะ ก็จะใช้ไหมสีฟ้าค่ะ จิ้มเข็มลงไปในช่อง ช่องโซ่นี้เลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมสีฟ้าขึ้นมาค่ะ ทำโซ่สามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มจิ้มลงไปในช่องเดิมนะคะ แล้วก็ ช่องถัดไปค่ะ ลงช่องเดิมอีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่สองค่ะ พันหัวเข็ม ลงช่องถัดไปนะคะ เราจะลง เราจะทำลงที่โซ่ อ่า สองหลัก สอง สองหลักต่อหนึ่งโซ่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สองกั้น ลงช่องถัดไปค่ะ จะได้ เป็นกลีบแบบนี้สี่กลีบนะคะ แล้วก็ โซ่สอง ช่องสุดท้ายนะคะ โซ่สองแล้วก็เชื่อมต่อกับ หลักแรกนี้เลยค่ะ นี่ โซ่หนึ่งกั้นแล้วก็ตัดไหมนะคะ ต่อไปแถวที่สามนะคะ จิ้มลงที่ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่แรกหลักแรกนะคะ นี่เกี่ยวไหมขึ้นมา ทำโซ่สามครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็จิ้มลงที่ช่องช่องเดียวกันกับโซ่แรกที่เราขึ้นไว้อะค่ะ แล้วก็ปลดทีละสองห่วงนะคะ ทีละสองห่วงแบบนี้ อ่า แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ทำช่องถัดไปนะคะ เราจะทำ แบบนี้ คือ ช่องโซ่ละสอง สองหลักนะคะ ทั้งหมดสี่ สี่ช่องจะได้แปดหลักนะคะ แบบนี้ ช่องถัดไปค่ะ ช่องสุดท้ายค่ะ อีกทำอีกหลักหนึ่งค่ะ ลงช่องเดิมนะคะ นี่จะได้แบบนี้ พอได้แปดหลักแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำโซ่ห้าครั้งค่ะ โซ่ห้าครั้ง ลงช่องนี้ แล้วก็ขึ้น ช่องนี้นะคะ นี่นะ เกี่ยวไหมมา แบบนี้แล้วก็ทำโซ่ห้า พอได้โซ่ห้าครั้งนะคะ เราก็พันหัวเข็ม สองครั้ง แล้วก็จิ้มลงหลักแรกค่ะ ปลดทีละสองห่วงค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง จิ้มลงช่องเดิมนะคะ เราก็จะทำแบบนี้จนครบ ทำจนครบแถวเลยนะคะ ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ทำโซ่ห้าครั้งค่ะ แล้วก็ทำโซ่อีกห้าครั้ง ขึ้นมาเชื่อมกับ หลักแรกนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ ล็อกไว้ค่ะ ทำโซ่หนึ่งปิดกั้นนะคะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ เราจิ้มเข็มลงตรงกลาง ตรงกลางนี้เลยนะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลัก แล้วก็จิ้มลงตรงนี้เลยค่ะ ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่สี่ครั้งค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงช่องเดิมนะคะ แล้วก็โซ่สองอีก โซ่สองกั้นอีกค่ะ แล้วก็ลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่ห้าค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงตรงนี้นะคะ ตรงขายาวตรงนี้นะ ไว้ ไว้แบบนี้ก่อนยังไม่ต้องปลดหมดนะคะ พันหัวเข็มอีก แล้วก็ มาจิ้มเอาลงตรงนี้ค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ก็ปลดแบบนี้ แล้วก็ปลดรวบเลยค่ะ แล้วก็โซ่ห้าค่ะ พอโซ่ห้าสุดท้ายเราก็มาเชื่อมกับหลักนี้เลยค่ะ ต่อไป โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ จิ้มลงตรงช่องนี้ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ ปลด ทำ ทำในช่องนี้สามครั้งค่ะ พอได้สามครั้งแล้วทำโซ่สองกั้นค่ะ แล้วก็ลงช่องนี้อีกสามครั้งนะคะ ช่องนี้ทำห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาช่องนี้ห้าครั้งค่ะ เราจะทำแบบนี้ทุก ทุกมุมทุกหลักให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ โซ่สองกั้น แล้วก็ลงช่องนี้สามครั้ง เราจะทำแบบนี้นะคะ ใน ช่องนี้กับช่องนี้ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ยทำเหมือนตัวนี้ ทำเหมือนตัวนี้นะ ช่องสุดท้ายนะคะ ห้าครั้งแล้วเราก็เชื่อมต่อกับหลักและหลักแรก เลยค่ะ ทำโซ่สองครั้งค่ะ พันหัวเข็ม นี่นะ ขึ้นมาและ ปลดรวบเลยค่ะ แบบนี้ พันหัวเข็มจิ้มช่องถัดไปเลยค่ะ ลงช่องถัดไปนะ ขึ้นมาจะได้สามห่วงแบบนี้แล้วก็ปลดรวบเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทุกช่องเลยนะคะ พอมาถึงตรงมุมนี้ เราก็จะลงสองครั้งค่ะ ฝั่งนี้ อ่า สองครั้งลงในช่อง ลงในช่องมุมนี้สองครั้งนะคะ แล้วก็ทำโซ่สอง แล้วก็ลงในช่องเดิมอีกสอง อย่าลืมนะคะ ลงช่องเดิมก่อน สองครั้งก่อนแล้วเราค่อยไปบนหัวนี้ค่ะ นี่ ทำไปทุกหลักเลยค่ะ ช่องสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็เชื่อมกับหลักแรกเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ฝึกไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ